คนนี้คือใครอ่ะ Wednesday ใช่ไหม ไม่ใช่ คนนี้คือ Monday Monday pomeranian น้อย นี่คือการทำงาน advance มากเลย ขั้น advance เลยเด้อคุณผู้ชม ถามว่าทำไมต้องใส่ collar มันเดย์กัดหรอ ไม่กัด แต่มันเดย์ชอบกรีดร้อง กรีดร้องเวลาที่เราตัดเล็บ เฉพาะเวลาตัดเล็บเหรอคะ
ใช่ฮะ
ชอบกรีดร้องเวลาตัดเล็บเนี่ยค่ะ ตัดไป ปฏิบัติพัดวีกันไป ตัดไป เห็นขนใต้อุ้งเท้าที่ยาวเฟื้อยออกมานั่นไหม เดี๋ยวเราจะกำจัดมัน แต่ขั้นแรก เราต้องตัดเล็บก่อน
แล้วก็ทำให้ร้อน
ไม่ร้อง ซึ่งปกติถ้าไม่ใส่ collar เนี่ย จะกรีดร้องแบบเอาแต่ใจอะค่ะ ไม่รู้ว่า panic หรืออะไรนะ เราก็ อันนี้คิดเอาเองเนาะ ว่าถ้าเขาไม่เห็นว่าเราทำอะไรกับเขาอะ เขาก็จะได้ไม่กลัว จึงทำอะไรคะ ใส่ collar ค่ะ ใส่ collar ให้เสร็จแล้วก็ไม่ร้องจริงๆด้วยว่ะ เนี่ย พอขั้นตอนอื่น ตอนนี้พี่ป๊อปกำลัง trim ไถขนก้น ออก ก็ไม่ร้องนะ ก็ให้ทำ ซึ่งบ้านนี้เขาจะมี 3 day เนาะ Monday Wednesday Friday ซึ่ง 2 day แรกเนี่ยค่ะ Monday กับ Wednesday เนี่ย เป็น pomeranian ที่ไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ <laughs> เป็น pomeranian ที่นิสัยดีมากๆ นิ่งเหมือนตุ๊กตาเลย ทำยังไงก็ทำ อยากทำอะไรก็ทำไป ฉันก็แบบให้ยืนก็ยืน ให้ยกขาก็ยก อยากเป่าอยากทำอะไรก็ได้หมดเลย ถ้าสดชื่น ไม่ว่าอะไรเลย ส่วน day สุดท้ายคือ Friday นั้น เดี๋ยวเราจะให้เห็นหน้า Friday นะ แต่ตอนนี้อยู่ที่ Monday ก่อน เดี๋ยวเราจะให้เห็นหน้า Friday day สุดท้ายคือ Friday นั้น ดีดทุกขั้นตอน ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะ ไม่รู้ว่ากินน้ำท่อมก่อนมาหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยดู Monday สีทำตาเคลิ้มเคลิ้มชอบมากๆใช่ไหม Monday ที่มนุษย์ปรนนิบัติพัดวีแบบนี้ วันนี้ Monday มาทำอะไรลูก Monday มาอาบน้ำ full bath ค่ะ full bath ของ Take A Bath คืออะไรบ้างคะ มาค่ะ เราจะเล่าให้ฟัง full bath มันก็ไม่ใช่แค่อาบน้ำตัดขนเนาะ เอ้ย ไม่ใช่แค่อาบน้ำเป่าขนให้แห้งเนาะ full bath นี่คือนี่ค่ะ ตัดเล็บไปแล้วเนาะ ไถขนใต้อุ้งเท้าก็กำลังไถอยู่ ไถก้นไถไปแล้ว อุ้งเท้ามี4อุ้ง ไถอุ้ง เราจะเรียกกันว่าไถอุ้ง ก็ไถครบทั้ง4อุ้ง ที่เราต้องไถขนใต้อุ้งเท้าของน้องหมานะคะ เพราะว่า เห็นไอ้ดอกยางนี่ไหม เห็นพื้นตรงนี้ไหม สีดำๆนั่นนะคะ เขาจะใช้เกาะพื้นเวลาเขายืน เขาทรงตัวเนาะ ซึ่งถ้าเป็นพื้นซีเมนต์หรือพื้นอะไรเนี่ย เขาจะไม่มีปัญหาในการทรงตัว แต่พอเป็นพื้นบ้านเรา พื้นกระเบื้อง พื้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะลื่น มันทำให้เขาลื่นและทรงตัวได้ลำบาก ถ้าเป็น หมาใหญ่อะ หมา big size อย่าง Golden Retriever ใครอีกอะ Siberian Husky ใครอีกอะ เนี่ยค่ะ พวกเนี้ย การที่เขามีขนใต้อุ้งเท้าอ่ะ มันจะทำให้เขา ลื่นทรงตัวได้ผิดท่า แล้วก็จะมีผลกับข้อสะโพกของเขา เพราะน้ำหนักเขาเยอะ เราก็จึงต้อง ไถมันออก เหมือนดอกยางของรถยนต์นั่นแหละค่ะ ที่มันจะเกาะถนนได้แบบมั่นคง ก็เมื่อ อุ้งเท้ามันสามารถยืนบนพื้นได้ อันนี้เรายังอยู่ในงานเล็บอยู่นะ นี่คือการกรอตะไบเล็บ เรียกว่าอย่างนั้น Nail Grinder เครื่องตะไบเล็บของเรา หมาเหมือนคนนะคะ เวลาตัดเล็บออกไปก็ เล็บน้องจะคม เสร็จแล้วพอเวลาเขาดีใจเจอเราหรือมาข่วนมาตะกายเราแบบนี้มันจะเจ็บใช่ไหม เราก็ ลับคมมันซะ ตะไบให้มันลื่นขึ้น ให้เล็บที่เพิ่งตัดออกไปมันไม่คม ก็อาจจะคมอยู่แหละ แต่ไม่คมมากแล้ว ไม่ควรแบบ เอาเป็นว่าไม่ควรอ่ะ จะบอกว่าไม่ควรแบบไหนวะ ก็คือไม่ควรอ่ะ แล้วเราก็จะ ไม่เจ็บ เนี่ยค่ะ นี่คือการอาบน้ำ full bath ของเรา เดี๋ยวก็จะเหลืองานหูเนาะ งานหูเสร็จ งานหูคือทำความสะอาดหูนะคะ pomeranian ไม่มีขนในหู เราก็ต้องใช้น้ำยาเช็ดหู เอาขี้เป็ดออกมา เสร็จแล้วก็ค่อยพาไปลงอ่าง ไปอาบน้ำ อาบแชมพูหอมๆ แล้วมันได้ทำอะไรอีกลูก มันได้ทำสปาขนด้วย ขนนุ่มพลิ้วเลย มันได้แปรงฟันด้วย ปากหอมชื่นใจเลย อุ๊ย <laughs> ร้องอีเลย
มันไม่ชอบยุ่งกับเล็บไปทำเล็บอะ
โอเค ไม่ชอบให้ยุ่งกับเล็บนะ หาว โอเค ไป อาบน้ำกัน ไปเลย ประมาณ1ชั่วโมงผ่านไป มันเดย์อาบน้ำเสร็จแล้ว แปรงขนฟูฟ่องแล้ว นี่คือคำสั่งพิเศษนะคะ ไม่ได้อยู่ในอาบน้ำ full course ไม่ได้อยู่ใน full bath ของเรา คำสั่งพิเศษคือ เล็มขนขาด้านหลัง จริงๆเราเรียกว่าเล็มขาไก่นั่นแหละ ถ้าเป็น pomeranian เราจะใช้คำนี้ เล็มขาไก่ให้ด้วย เล็มขนข้างในออกให้ด้วย เพราะเวลาฉี่มันเลอะ ก็จัดให้ ได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหม มันเดย์ 2 day อยู่ข้างหลังมองเห็นใช่ไหมคะ day แรกนั้นที่เป็นสีส้มเหมือนกันคือ Wednesday ส่วน day โน้นเนี่ย day โน้นคือ Friday Friday จอมดีด เดี๋ยวเราจะมารู้จัก Friday กัน แต่ตอนนี้เป็นซีนของ Monday อยู่ ใช่ไหม สบายตัวไหม คืออยากให้กลิ่นแชมพูกลิ่นซากุระเนี่ยค่ะ ออกไปจากหน้าจอได้อะ จะได้รู้ว่าไอ้หอมหวน ไม่ใช่สิ หอมแบบแพงใช่ไหม หอมแพงอ่ะเป็นยังไงใช่ไหมมันเดย์ หอมมากๆเลย เดี๋ยวเวลาที่คุณเจ้าของมารับอะค่ะ มันเดย์ก็จะต้องถูกฟัด โมเมนต์นั้นแหละใช่ไหมมันเดย์ที่มีความสุขที่สุดหลังจากมาอาบน้ำ ตอนได้รับการกอดรัดฟัดเหวี่ยงใช่ไหมมันเดย์ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะส่งมันเดย์กลับบ้านแล้ว ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ มันเดย์ต้องรอ Wednesday กับ Friday เสร็จก่อน รอก่อนนะ